กล้าดีจังไหน
กูรู้ เผลอแป๊บเดียว
เออ
พาเล่งไปกินกล้วยข้าวเดียว กลับขึ้นมา อีเนตวิไลมึงจะได้จะสิมากินกล้วยองค์ชายวิรชน มึงเป็นบ้าเอียงจะมาหากอดองค์ชายต่อหน้าประชารัฐ
หัวปากอีจงอาง
อ้าว มึงด่ากู
กูด่ามึง
มึงชี้หน้ากู
กูชี้หน้ามึง
จบ
มึงอย่ามานะ
จบ
กูมีกล้วยนะ
มากินแล้วกัน
จบ
มึงกินกล้วยเป็นด้วยเหรอ
กินเป็น
มึงจะไปเถียงกับมันมันเป็นกินเด็ดที่มึงวันนี้องค์ไส้ทองคัด
ลูกเขาว่ายังฮะ
เขามาตอนนั้นของกันยิ่งทองคาถาสลับลากเนาะ วอเอเอเอมาสั่น
วอยวอยูโมมาชาลาวอยูโมมาชาลา
เอ้าเดี๋ยว เอาหนังสือแดงปะ เอาหนังสือ
มึงมีลูกมีผัวเหรอดิ มึงไปยังจะมาเหตุจังสี่เอา ถ้าลูกพาผัวมึงหูมึงเทียจังไง รับว่าใด
มีลูกมีผัวมันจะเป็นยังฮะ
เอา
มันก็ไม่ได้หักค่าไปได้ล่ะ
นี่
ไว้พวกข่อยเล่าไม่ได้ดอก
พอนี่กูเห็นดีนะ
โอ้ย
เป็นบ้าไปแล้วติ
ถอยออกไป
บอกนี่หยังไม่ได้อายบ้านอย่างไรเมื่อเขาติเน่
ไม่ใช่ที่ไหนพัน บ่ให้อายไปทั้งนั้นหรอกเว้ย
นี่ เจ้าของมีลูกแล้วหูวะ
กะสัง
สอนมันพี่นะ
จะไปเป็นเมียน้ำพันไหนจังไหน
บ่เคยมีลูกมีผัวจนจนคือบักสุคุณหรอกเว้ย
นี่
ถอยออกไป สูสูบักกะสูทั้งหลายนี่มาแล้วก็ดีคือกัน
ไม่
สู้ปานสมพัก
กสิได้หูว่า ตอนนี้นะ เนตรวิไลคนสวยคนนี้นะที่เขาไปเป็นพระมเหสีขององค์ชายวีรชนแล้วล่ะ
นิสาไปเอาน้องออกมา
เอา
หยุด
สมัครง่ายเลยเย่ขอยาขอยาล้ำ
นิสา
ไล่มดสลับร่างขอยอีก
โอ้โห สา
มาไงล่ะพี่
ก็ทำดีมากนะ
ทำดียังไงเหรอ
สวยมาก
สวยมากเลยเหรอ
อลังการมากเลย
หนูเหรอ
พรรคการเมือง
เจ้าซอกยังไม่ค่อย ว่าเอะเอะ
โดยเฉพาะถนนนะ
ถนนแบบไหน
ถนนรถรถแรงเนี่ย
รถวิ่งรถวิ่ง
เขาทำดีมาก
เขาทำดี
เขาทำสวย
เขาลาดยางบักต้อยดีเหรอคะ
ถูกใจใหญ่ พอใจแล้วแหละ สุดยอดเลย สวยมาก อลังการ
อันองค์ชายเพคะ
ฮะ
ม่อมฉันขาดทุนแต่เลือกตั้งมือแรกเพคะ
ไม่อยาก
เอาคิดว่าเลือกตั้งสิได้เงินกลับขึ้นมาเราจังได้จะได้เติมน้ำมันจุกดากเจ้าของ หัวขนาดก็ไปกินหมดโอ้
นี่สากูถามมึงก่อน
ฮะ
บางคันนี้เลือกตั้งไปแล้วมั้ง
เลือกแล้วจะเลือกพรรคไหน
มึงเลือกพรรคไหน
ใครมา
เออ
ประยุทธ์
อีสันดานเอ้ย
สา
พ่อกูไปกับพ่อกูพ่อกูซื้อประยุทธ์
ตี
ภาษามันเหลือกประยุทธ์ซื้อๆกับว่ากันเฮ็ดมันแห้งเนี่ย